เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะในวันนี้ก็นำมาสอนวิธีการเพิ่มยอดฟอลหรือยอดผู้ติดตามของในตัวแพลตฟอร์ม IG กันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้ผู้ชมและท่านผู้ชมได้มาทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยอ่ะก่อนอื่นเลยให้เราได้กดเข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ hmmdata.com กันเนาะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ตัวเว็บไซต์ไว้ให้ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดเข้าไปใช้งานหรือว่าจะเข้าไปทำการตามไปได้เลยอ่ะแล้วก็ได้กดเข้ามากันแล้วที่ส่วนตัวเว็บไซต์ในเว็บไซต์เขาจะมีให้ได้กดลงชื่อซึ่งการสมัครสมาชิกสำหรับใครที่ได้เข้ามากันแล้วอาจจะไม่มีสมาชิกก็ได้สามารถที่จะมากดสมัครสมาชิกที่ในหน้าต่างตรงนี้กันไปได้เลย อ่ะแล้วก็ได้กดสมัครสมาชิกกันมาแล้วที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาก็ได้มีให้ได้กรอกชื่อกรอกข้อมูลของเราไปแบบที่เพื่อทำการสมัครหรือว่าใครที่มีบัญชี Google Gmail และอยากจะสมัครผ่านบัญชี Google Gmail ก็หาได้สามารถที่จะกดสมัครผ่านตรงนั้นนี้กันได้ด้วยเนาะหรือสำหรับท่านผู้ชมคนใดที่ได้เคยสมัครกันไปแล้วและมีบัญชีกันอยู่แล้ว ก็สามารถที่จะกดลงชื่อเข้าใช้งานตามบัญชีที่เคยได้สมัครไปได้เลย อ่ะก็กดไปเลยเนาะ อ่ะแล้วก็ก่อนอื่นเลยให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ hmmdata.com กันเนาะในเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาได้เป็นอย่างนี้กันเลยก็ได้มีหมวดหมู่และก็บริการให้เราได้สามารถที่จะมาเลือกใช้งานหรือว่าได้เข้าไปทำการตามกันได้ และก็ยังจะมียอดเงินที่อยู่ในส่วนด้านนี้ให้สำหรับเราที่จะมาทำการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้ไปได้ด้วยเนาะหรือหากสำหรับท่านผู้ชมคนใดที่ก็ได้เข้ามาใช้งานกันไปแล้วอาจจะไม่มียอดเงินหรือยอดเงินอาจจะไม่เพียงพอที่ในส่วนตรงด้านนี้ ก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่หน้าต่างด้านนี้ไปได้ที่คำว่าเติมเงิน อ่ะแล้วก็พอได้กดเข้ามากันแล้วที่ส่งการเติมเงินที่ในส่วนตรงด้านนี้เขาก็จะเป็นหน้าต่างในการเติมเงินแบบนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาเติมเงินกันได้ หากเราสะดวกสนใจช่องทางไหนในการที่อยากจะเติมเงินช่องทางอะไรก็ให้กดไปได้ที่คำว่าช่องทางขอดูขึ้นช่องทางขึ้นมาแบบที่3ช่องทางให้กับเราได้สามารถที่จะเลือกเพื่อไปทำการเติมเงินกันได้ หากเราได้เข้ามากันแล้วเราสะดวกช่องทางในการเติมเงิน3ช่องทางนี้ยังไงเราก็สามารถที่จะเลือกกันไปก่อนและทำการเติมเงินกันได้เลยเนาะหรือว่าใครที่เติมเงินกันไปแล้วและก็มียอดเงินกันอยู่แล้วในตัวของเว็บไซต์ก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมาที่ส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์กันไปได้เลย อ่ะเราได้กดกันมากันแล้วที่ส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราเนาะทีนี้เราก็มาเลือกหมวดหมู่แล้วก็บริการที่ต้องการจะทำการกันได้เลยอ่ะก่อนอื่นเลยเราได้กดไปที่หมวดหมู่กันก่อนเลยเนาะแล้วคราวนี้เราก็ค่อยมาเลื่อนหาดูในส่วนหมวดหมู่ที่เราต้องการก็คือ การเพิ่มยอดผู้ติดตามของใน IG เราเนาะเขาได้อยู่ตรงนี้เลยเราก็จะขอกดเลือกอันนี้กันไป อ่ะแล้วก็พอได้เลือกขึ้นมาได้แล้วที่หมวดหมู่กันแบบนี้ทีนี้เราก็จะมาเลือกบริการ บริการเขาได้ขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยเราก็จะขอเลือกเป็นอะไรนี้เลยแล้วกัน อ่ะพอได้เลือกกันไม่ได้แล้วทั้งหมดหมู่และบริการแบบนี้ทีนี้ให้เราได้กดกลับมาที่ตัวของโปรไฟล์ IG เราเพื่อทำการเข้าล็อกลิงก์แต่ว่าในลิงก์ของโปรไฟล์ที่เรากันมาแล้วทีนี้ให้ลิงก์มาวางแล้วพอได้วางในกันได้แล้วทีนี้ก็แค่ใส่จำนวนเพิ่มแต่ละของการเพิ่มกันไปแล้วก็ได้แต่ทีนี้แล้วก็จำนวนได้แล้วทีนี้ให้เราได้กดส่งซื้อกันไปได้เลย อ่ะเราก็ได้สั่งซื้อกันไปได้แล้วสำหรับเพื่อนเราเขาจะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกแบบนี้ให้กับเราได้ดูได้แบบนี้เลยและแทนในการสั่งซื้อก็ยังสามารถได้เช็คดูยอดออเดอร์กันได้ด้วยแค่ได้กดมาที่ตรงนี้ได้ฟังว่าโปรดการซื้อ อ่ะเขาก็ได้ขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยในหน้าต่างของโปรดการซื้อให้เราได้สามารถที่จะเข้ามาเช็คดูยอดออเดอร์กันได้อย่างเมื่อกี้ที่ได้ทำการกันไปเนาะเขาก็มีการแจ้งบอกกันมาว่าเราดำเนินการเนาะเอาเดอร์ที่สั่งซื้อกันไปก็เป็นการเพิ่มผู้ติดตามหรือว่ายังไงแบบนี้เราก็รอกันไปก่อนได้เลยหรือถ้าหากสำหรับท่านผู้ชมคนใดที่ก็ได้เข้ามาใช้งานกันไปแล้วยอดออเดอร์อาจจะไม่ขึ้นเพราะเกิดมีปัญหาและขัดข้องหรือว่าได้ใช้งานกันอยู่แล้วเกิดมีปัญหาและขัดข้องอะไรยังไงในด้านการใช้งานท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ในส่วนตรงด้านนี้ไปได้ที่คำว่าตั๋ว อ่ะแล้วก็ได้กดเข้ามาก็ได้ที่ส่งตัวตรงที่ทางด้านนี้แล้วหน้าต่างตรงนี้เขาได้เป็นหน้าต่างแบบนี้เลยให้เราได้สามารถที่จะเข้ามาและมาทำการแจ้งและบอกติดต่อสอบถามปัญหาแจ้งกันได้แค่ได้กดเข้ามาก็ได้ที่ส่วนตรงด้านนี้แล้วก็เราก็มาพิมพ์หัวข้อและข้อความตรงด้านนี้กันไปแต่พอได้พิมพ์กันไปเสร็จแล้วทั้งสองอย่างนี้ในส่วนของตัวเนาะทีนี้ก็พิมพ์หัวข้อและข้อความตรงด้านนี้ก็ได้เป็นการแจ้งปัญหากันได้แล้วหรือว่าสำหรับใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันไปแล้วอาจจะไม่ได้มีปัญหาหรือขัดข้องอะไรยังไงเลยแต่รู้สึกสนใจอยากที่จะลองแนะนำให้กับเพื่อนและคนที่จะเข้ามาใช้งานตามดูก็สามารถที่จะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆหรือคนที่จะกันได้แบบง่ายแค่ได้กดไปที่ตรงนี้ได้คำว่าแนะนำเพื่อน อ่ะเราก็พอได้กดเข้ามาก็แล้วที่ส่งการแนะนำเพื่อนลงด้านนี้นะต่างตรงนี้เขาได้เป็นหน้าต่างให้เราได้สามารถที่จะเอามาไว้ใช้ในการแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักกันได้แค่ได้กดเข้ามาไปแล้วทีนี้ก็มากดคัดลอกลิงก์ที่อยู่ในส่วนตรงด้านนี้ไปส่งให้เพื่อนหรือว่าคนรู้จักของเราแล้วก็ให้เพื่อนหรือคนรู้จักของเราเขากดมาในลิงก์ตัวเว็บไซต์เพียงนี้ก็จะเป็นการแนะนำให้กับเพื่อนๆหรือคนรู้จักของเรากันได้แล้วหรือว่าสำหรับท่านผู้ชมคนใดที่ได้สั่งซื้อกันไปแล้วหรือว่าใช้งานกันไปแล้วอยากที่เราดูยอดกันแล้วว่ายอดขึ้นมาหรือยังหรือว่าเป็นยังไงเราก็ลองสามารถที่จะกดย้อนกลับมาดูในส่วนของโปรไฟล์กีเรากันได้ว่ายอดขึ้นมาให้กับเราหรือยังหรือว่าเป็นยังไง อ่ะก็ลองวันนี้หน้าจอเช็คกันดูเนาะ อ่ะก็เหมือนยอดเขาก็ดำเนินการเพิ่มขึ้นมากับเราแล้วเนาะก็ตอนนี้เนาะจากของเดิมอยู่ที่3ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น27แล้วอ่ะในการสั่งซื้อเนาะถ้าหากว่าขึ้นมาประมาณนี้แล้วยังไม่ขึ้นเสร็จทันทีเราก็ต้องรอกันไปก่อนเราสักครู่มันไม่ใจร้อนพอสั่งซื้อกันไปแล้วอาจจะขึ้นมาที่ละ1ที่ละ2หรืออาจจะขึ้นมาสักจำนวนหนึ่งหรือขึ้นมาสักครึ่งหนึ่งแต่ว่าไม่เสร็จทันทีเราก็ต้องรอกันไปก่อนเนาะอ่ะเดี๋ยวเราก็จะรอเหมือนกันแต่เพื่อไม่เสียเวลาท่านผู้ชมก็อาจจะตัดภาพไปให้ตอนที่ยอดมาขึ้นเยอะแล้วเราก็เก็บเสร็จแล้วก็แล้วกัน เอาละเราก็กลับกันมาจากเมื่อกี้เนาะเพื่อทำการสั่งซื้อกันไปแล้วนั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดฟอลหรือยอดผู้ติดตามของในแพลตฟอร์มเมื่อกี้เราเขาก็ได้เพิ่มขึ้นมาจนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วเพิ่มขึ้นมาจากของเดิมที่2ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น112อะไรเนาะและแถมมีขั้นตอนในการทำก็ง่ายๆแบบนี้กันด้วยเผื่อสำหรับใครที่ได้เข้ามาดูกันแล้วเกิดสนใจอยากที่ได้เข้ามาใช้งานหรือจะเข้ามาทำตามอะไรยังไงก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์ตัวเว็บไซต์เพื่อได้สามารถที่จะเข้ามาใช้งานหรือจะเข้ามาทำการตามกันได้เลยขั้นตอนจะไม่ได้ยากเลยเนาะแค่นั่งสั่งซื้อกันไปแล้วนั่งรอสักครู่เองแล้วหากสั่งซื้อกันไปแล้วเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นไม่ขึ้นทันทีก็ยังสามารถที่จะแจ้งปัญหาได้ติดต่อสอบถามปัญหากันหนึ่งกันได้หรือว่าสำหรับคลิปในวันนี้เราก็ไม่ได้จะพูดมากแล้วด้วยหากวันนี้ใครคนที่ดูจนถึงตอนนี้หากว่านี้พูดอะไรไปสามารถไปต้องขอไปท่านผู้ชมกันด้วยแต่ถ้าหากท่านผู้ชมคนไหนที่ดูไปแล้วก็เข้าใจได้รุ่นจนถึงตอนนี้สำหรับในวันนี้ก็ขอบคุณนะ